อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องถามว่ากรณีของพี่น้องมุสลิมะนะครับเวลาจะทำคลอดกับหมอที่เป็นผู้ชายตรงนี้หลักการอิสลามว่าอย่างไรนะครับพี่น้องมุสลิมีนพี่น้องมุสลิมะที่รักทุกท่านครับสำหรับพี่น้องมุสลิมะนะครับที่ทำการตั้งท้องมาแล้วเก้าเดือนนะครับพอครบนะครับวันเวลาที่จะทำการคลอดเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีการฝากครรภ์มีการฝากท้องล่วงหน้านะครับกรณีที่ท่านอยู่ในสถานที่ในหมู่บ้านหรือในชุมชนที่นะครับมีหมอผู้หญิงนะครับมีหมอสูตินารีของผู้หญิงนะฮะเราควรที่จะไปติดต่อนะครับหรือว่าทำการฝากครรภ์กับคุณหมอผู้หญิงดังกล่าวนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่นะครับเราเกิดแบบฉุกเฉินนะครับแล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับสถานการณ์มันฉุกเฉินมากนะครับแล้วก็คุณหมอที่พร้อมอยู่ต่อหน้าเราก็คือเป็นหมอผู้ชายแล้วก็ไม่มีหมอผู้หญิงนะครับในเมื่อเป็นกรณีแบบนี้เราไม่สามารถเลือกได้นั้นนะครับหลักการเดิมนะครับผู้ชายนะครับคนที่ไม่ใช่มะฮรอมเราไม่สามารถดูนะครับออเราะห์ของเราได้นะครับโดยเฉพาะการคลอดนะครับมันจะต้องดูถึงอวัยวะเพศของเพศหญิงนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่บุคคลทั่วไปห้ามดูโดยเด็ดขาดอยู่แล้วตามหลักการอิสลาม แต่เมื่อนะครับสถานการณ์มันคับขันแล้วก็ท่านไปถึงโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ไม่มีหมอผู้หญิงด้วยตรงนี้ตามหลักการอิสลามถือว่าเป็นดอรูเราะห์นะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์จำเป็นนะครับที่จะต้องทำต่อไปถึงแม้ว่าจะเป็นหมอผู้ชายก็อนุโลมให้เขามาทำคลอดให้กับพี่น้องมุสลิมะของเราได้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้บอกไว้ในอัลกุรอานนะครับซูเราะห์อัตตะกอบุนอายะที่สิบหกอัลลอฮฺบอกว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุมท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมัสตะตอตุมนะครับบนพื้นฐานความสามารถของท่านสุดความสามารถของท่านถ้าวันนี้นะครับเราเตรียมการดีแล้วนะครับฝากท้องกับหมอผู้หญิงแล้วแต่เหตุการณ์มันฉุกเฉินนะครับเกิดเกิดก่อนกำหนดเป็นต้นเนี่ยนะฮะดังนั้นพอเราไปถึงโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินเนี่ยนะครับการเตรียมการเนี่ยไม่เหมือนกับที่เราเคยคุยกัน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 ไว้ก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นพอถึงเคสด้านหน้าเราเป็นหมอผู้ชาย ตรงนี้ให้พี่น้องมุสลิมะนะครับสบายใจได้นะครับว่าหลักการอิสลามนะครับท่านสามารถทำคลอดกับหมอผู้ชายได้นะครับอันดัดดอรูเราะห์ขณะที่เกิดมีภาวะจำเป็นแบบนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับหรือแม้กระทั่งพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคทั่วไปก็ตามแต่นะครับกรณีที่ไม่มีหมอชำนาญการที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ใช้หมอชำนาญการที่เป็นผู้ชายสามารถรักษาแต่เนื้อต้องตัวพี่น้องมุสลิมะของเราได้ถือเป็นการรักษาอัดดอรูเราะตุตุบิฮุลมะฮซูรอตถือว่าเป็นเหตุจำเป็นนะครับ ที่นะครับไม่มีทางอื่นได้นะครับสิ่งที่อะไรครับไม่อนุญาตกลายเป็นสิ่งที่อนุญาตแทนอินชาอัลลอฮ์ครับ